สวัสดีครับนักเรียนห้องความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาชั้นม หนึ่งทับสามทุกคนนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับครูประวุฒิฟองคำหรือว่าครูกรนะครับกับชั่วโมงห้องเรียนกีฬาเนาะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เกี่ยวกับทักษะกรีฑาประเภทลานวันนี้เราจะเรียนเรื่องทักษะการขว้างจักรนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ วิชาการเราก็จะดูคลิปวิดีโอการขว้างจักรนะครับเป็นการขว้างจักร เพื่อความเป็นเลิศนะครับ เป็นท่าที่สมบูรณ์แบบนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ ดู
กรีฑาเพื่อความเป็นเลิศตอนนี้นำเสนอเทคนิคการขว้างจักรไปชมกันครับ การขว้างจักรที่ดีจะต้องเริ่มต้นด้วยการจับจักรที่ถูกต้องขั้นตอนที่หนึ่งใช้นิ้วชี้แบ่งจักรออกเป็นสองส่วนข้อสุดท้ายของนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยเกาะที่บริเวณขอบจักร ส่วนนิ้วหัวแม่มือ ใช้ในการประคองจักรลำดับต่อไปนะครับเป็นการกลิ้งจักรไปด้านหน้าโดยจักรจะถูกกลิ้งออกจากนิ้วชี้ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้านะครับย่อเข่าขวาลงเวียงจักรไปทางด้านหลัง กลิ้งจักรออกไปเป็นแนวเส้นตรง ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการฝึกการควบคุมจักรให้เคลื่อนที่ไปในอากาศเป็นแนวเส้นตรงโดยการโยนจักรขึ้นไปในอากาศ ลำดับแรกในการยืนขว้างนะครับจะต้องวางเท้าให้ถูกต้องซะก่อนปลายเท้าซ้ายอยู่ในแนวเดียวกับส้นเท้าขวาให้ย่อเข่าขวาลงพร้อมกับบิดตัวไปทางด้านหลังหันหลังให้ทิศทางที่จะขว้างครับอันนี้คือท่ายืนขว้างนะครับการยืนขว้างเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ เพราะถ้าเรายืนขว้างยังไม่แม่นยำยังไม่สามารถส่งแรงเป็นอย่างดีหรือส่งแรงได้อย่างถูกต้องแล้วเราไปเคลื่อนที่ขว้างก็จะทำให้การขว้างขาดความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งของการขว้างจักรครับ ต่อไปจะเป็นการฝึกขั้นตอนการเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์ในการขว้างจักรนะครับขั้นตอนนี้จะจะเริ่มจากการเวียงจักรหมุนเข้าสู่ท่าพร้อมขว้างพอทำท่าการเคลื่อนไหวในการขว้างโดยสมบูรณ์แบบได้ถูกต้องเข้าสู่ท่าพร้อมขว้างแล้วเราก็จะเริ่มขั้นตอนการขว้างโดยสมบูรณ์นะครับก็คือจะเริ่มต้นด้วยการเวียง หมุน เข้าสู่ท่าพร้อมขว้างและการขว้าง การฝึกเทคนิคในแต่ละขั้นตอนให้ถูกต้องตามหลักการเคลื่อนไหว จะทำให้ระยะทางในการขว้างจักรเพิ่มขึ้นครับ
ที่นักเรียนได้ชมจบลงไปแล้วนะครับ ก็คือคลิปวิดีโอของ เทคนิคการขว้างจักร ขั้นสูงนะครับ ก็ดูแล้วสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ ก็อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาพูดถึงการขว้างจักรนะครับ การขว้างจักรเนี่ยเป็นกรีฑาประเภทลานอีกหนึ่งอีกหนึ่งประเภทนะครับ ที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนต้องขว้างจักรออกจากพื้นที่ภายในวงกลม ให้จักรไปตามทิศทางตามกำหนด ตามกติกาไว้ ผู้ที่ขว้างจักรได้ไกลที่สุดเป็นผู้ชนะนะครับ ต่อไปเทคนิคในการขว้างจักรนะครับ เทคนิคในการขว้างจักรเนี่ย มีอยู่ด้วยกันอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบที่หนึ่งการยืนอยู่กับที่ และแบบที่สองการหมุนตัวขว้างจักรนะครับ ก็ที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเนี่ย ต้นต้นคลิปจะเป็นการยืนอยู่กับที่นะครับขว้างจักรนะครับเมื่อเราฝึกจนชำนาญแล้วก็จะเป็นการหมุน ขว้างจักรก็คือหมุนตัวขว้างทำให้การส่งแรงเนี่ย ได้ไกลขึ้น จักรก็จะ หมุนไปตกได้ไกลขึ้นนะครับ ต่อไป การขว้างจักรเนี่ย แบ่งออกเป็นห้าขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งการจับจักรเนาะการจับจักรเนี่ย ก็ ก่อนขว้างเนี่ยควรเลือกจับจักรตามความถนัด ความยาวและความแข็งแรงของนิ้วมือนะครับ ก็จากภาพนะครับด้านซ้ายมือเป็นรูปภาพจักรนะครับก็การแข่งขันในประเภทประชาชนนะครับ ก็ประชาชนชายประมาณสองกิโลนะครับ ประชาชนหญิงประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ใช้ นิ้ว โคนนิ้วนะครับ จับแล้วหัวนิ้วมือประคองไว้ ต่อไป ตอนที่สองนะครับเป็นการยืนเตรียมตัวก่อนขว้างจักรนะครับ ตามปกตินะครับ ผู้แข่งขันขว้างจักรเนี่ยจะต้องเข้าไปยืนอยู่ในพื้นที่ของวงกลม ตามที่กติกากำหนดไว้ แต่สำหรับการเรียนของนักเรียนนะครับ อาจจะขีดเส้นหรือทำเครื่องหมายที่เริ่มขว้างจักร ก็เพียงพอแล้ว ถ้าจับจักรด้วยมือขวา ให้ยืนหันไหล่ซ้ายไปในทิศทางที่จะขว้าง เท้าซ้ายอยู่ชิดขอบในด้านหน้าวงกลมนะครับ เท้าขวาแยกห่างจากเท้าซ้ายประมาณหนึ่งช่วงไหล่ ตามภาพเลยนะครับ นี่คือการยืนเตรียมตัวต่อไป ขั้นตอนที่สามการเหวี่ยงจักรนะครับ การเหวี่ยงจักรเนี่ย ควรฝึกหัดเหวี่ยงจักรอยู่กับที่ หันหน้า ไปมาในลักษณะคว่ำมือให้คล่องแคล่วโดยไม่เกร็งส่วนต่างๆของร่างกายจนสามารถบังคับจักรได้ดีโดยไม่รู้สึกว่าจักรหลุดออกจากมือไปเสียก่อน อาจใช้สายหนังรัดจักรติดกับมือแล้วเหวี่ยงผ่านไปมาไปมานะครับ ทำหลายหลายครั้งจนเกิดความเคยชินกับจักรนะครับ ต่อไปการปล่อยจักร เมื่อเริ่มเหวี่ยงจักรไปข้างหลังให้ย่อเข่าทั้งสองลงเข่าขวาจะแบะออกพร้อมกับบิดลำตัว ตามไปเล็กน้อย จักรเหวี่ยงไปข้างหลัง ในระดับไหล่และคว่ำฝ่ามือลงเมื่อสู่จังหวะที่เหวี่ยงไปข้างหลังแล้ว ให้เริ่มขว้างจักรโดยเหยียดเท้าขวาและเท้าซ้าย อาจจะก้าวเท้าซ้ายเฉียงไปข้างหน้าประมาณครึ่งก้าวพร้อมกับเหวี่ยงจักรไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วในลักษณะคว่ำฝ่ามือโดยใช้กำลังส่ง จากการบิดไหล่สะโพกแขนตึงแอนหน้าอกแขนซ้ายและไหล่ซ้ายต้องหมุน พร้อมทั้งวาดแขนซ้ายไปด้านหลังจักรจะทำมุม เหวี่ยงขึ้นจากข้างหน้าเริ่มต้นประมาณสามสิบองศาก่อนนะครับ ทำมือสามสิบองศาเมื่อจักรมาถึงระดับหน้าก็ให้ปล่อยจักรทำมุมสูงขึ้นไปจากพื้น ประมาณสี่สิบองศาครับอันนี้สี่สิบองศาไม่เหมือนกับทุ่มหนักนะครับทุ่มหนักนี่ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับจักรเนี่ยจะปล่อยทำมุมกับพื้นเนี่ยประมาณสี่สิบองศานะครับ ซึ่งอาศัยแรง แรงช่วยส่งจากปลายเท้าขวาการบิดไหล่และสะโพกนะครับส่งแรงจากตั้งแต่ปลายเท้านะครับ ต้นขา สะโพกแล้วก็ไหล่ส่งแรงไปยังยัง แขนนะครับแล้วก็ข้อมือในการเหวี่ยงจักร ต่อไปขั้นตอนที่ห้านะครับเป็นการทรงตัวเมื่อขว้างจักรไปแล้ว การทรงตัวเมื่อขว้างจักรไปแล้วเนี่ย เมื่อปล่อยจักรหลุดจากมือไปแล้วให้ก้าวเท้าขวามาแทนเท้าซ้ายทันทีอาจใช้การกระโดดเปลี่ยนเท้ามาข้างหน้าในลักษณะเดียวกับการ เดียวกับการทุ่มน้ำหนักก็ได้นะครับ ก็ ใช้เทคนิคการเปลี่ยนเท้านะครับถ้าไม่ใช้เทคนิคการเปลี่ยนเท้าก็นักเรียนอาจจะทรงตัวไม่อยู่อาจจะหลุดออกไปจาก sector นะครับ ทำให้เกิดการฟาวล์ครั้งนั้นก็จะไม่นับนะครับ ก็หลักการขว้างจักรนะครับ ก็คล้ายๆกันกับการส่งแรงของทุ่มน้ำหนักนะครับ ต่อไปเป็นประโยชน์ของการ เล่นกรีฑาประเภทขว้างจักรนะครับการเล่นกรีฑาขว้างจักรก็เหมือนกับการเล่นกีฬาชนิดอื่นๆที่ผู้เล่นจะได้รับประโยชน์จากการเล่นมากมายนะครับ นอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ จะทำให้พวกเราเนี่ยมีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสกล้ามเนื้อสมบูรณ์แข็งแรงรูปร่างได้สัดส่วนมีบุคลิกภาพที่ดี ร่างกายแข็งแรงนะครับมีความต้านทานโรคดีเป็นวิธีช่วยลดไขมันในร่างกายได้ดีวิธีหนึ่งนะครับระบบประสาททำงานดีทำให้นอนหลับสนิท การหายใจดีขึ้น กล้ามเนื้อทรวงอกมีการขยายตัวให้แข็งแรงมากขึ้น ระบบย่อยอาหารและระบบการขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ร่างกายมีความอดทนต่อการทำงานทำให้เหนื่อยช้าและหายเหนื่อยเร็ว เส้นเลือดขยายตัวส่งผลให้การไหลเวียนเวียนเลือดนะครับหรือว่าไหลเวียนโลหิตเนี่ยทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ ก็ถ้าใครฝึกจนถึงขั้นชำนาญนะครับมีแววเหมือนเดิมครูก็จะส่งพวกเราเนี่ย ไปแข่งในระดับจังหวัด ในระดับภาคแล้วก็ในระดับชาติต่อไปนะครับก็ ฝึกตั้งแต่ม หนึ่ง อาจจะได้ มีโอกาส ได้รับชัยชนะตอนม สาม ก็ได้เนาะก็ยังไม่สายขอให้พวกเราตั้งใจฝึกนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการบ้าน ใบงานที่สี่รหัสใบงานศูนย์สี่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามทักษะกรีฑาประเภทลานเรื่องการขว้างจักร ก็ไม่ยากนะครับใบงาน รายละเอียดก็อยู่ในคลิปนะครับคำตอบทั้งหมดก็อยู่ในนั้นเนาะถ้าพวกเรา ยัง ยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูซ้ำหลายๆรอบนะครับในคลิปวิดีโอนะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้ก็ ขอให้พวกเราตั้งทำตั้งใจทำใบงานนะครับ ก็เป็นเด็กดีอยู่บ้าน ห่างไกลโควิดทุกคนนะครับเปิดเทอมเราก็เจอกัน สวัสดีครับ